ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับในช่วงเวลานี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับเป็นประจำที่เราจะได้ร่วมพูดคุยนะครับประเด็นสาระที่น่าสนใจกันนะครับกับท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับวันนี้อาจารย์จะมีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กันฟังต้องไปติดตามกันนะครับตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วด้วยนะครับสวัสดีครับท่านพลตรีหลักแก้วครับ
ครับสวัสดีครับคุณสิทธิชัยท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับวันนี้ก็น่าจะพูดคุยกันนะครับในเรื่องราวใกล้ตัวนะครับอาจารย์ครับอีกประมาณสักไม่ถึงเดือนหนึ่งนะฮะหรือว่าตีสักเดือนหนึ่งก็ได้นะครับเราก็จะเข้าสู่เรื่องราวของการเลือกตั้งนะครับเรื่องราวของการเมืองการปกครองต่างๆเนี่ยนะครับทีนี้ก็เลยจะชวนคุณผู้ฟังเนี่ยย้อนกลับไปในสมัยก่อนนะครับอาจารย์ครับโดยเฉพาะในส่วนของประเทศจีนเนี่ยเขามีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการปกครองที่น่าสนใจทีเดียวนะครับอาจารย์ครับ
ก็เป็นยุคสมัย ราชวงศ์ถัง
อืมครับ
ถังนี่ ดังกว่าถังไทจงคือใครรู้ไหม
ทางซ้ำจังไหม <laughs> อา
ถังซัมจั๋งเนี่ย สมัยเดียวกัน
ครับ
ที่เดินทางอาราธนาพระไตรปิฎกแล้วก็กลับไปแล้วก็มีพระไตรปิฎกเกิดขึ้นในประเทศจีน
ครับอืม
ทีนี้เรามาพูดถังไทจง
ครับ
ถังไทจงฮ่องเต้เนี่ยน่าสนใจนะ
ครับ
เขาเป็นมหาราชที่เขามีการบันทึกในการอบรมสั่งสอนเยาวชนลูกหลานข้าราชบริพารอะไรของพระองค์นะ
ครับ
อาจารย์ก็ไปอ่านเล่มใหญ่ๆเลยนะ
ครับ
ใหญ่ๆเขาก็บันทึกไว้คนจีนนี่เขามีภาษามีการบันทึกมาเป็นพันๆปีแล้วนะ
อืม
ของเรามี600-700อะไรนี้จีนเนี่ยบันทึกละเอียดเลย
ครับ
ทีนี้เรามาดูว่าศิลปะการปกครองของถังไทจงเนี่ยที่ดังๆโด่งดังเป็นมหาราชเลยนะเขาเรียกเป็นมหาราช
อืมครับ
นะถังไทจงเนี่ยเขามีข้อคิดอะไรดีๆอาจารย์ว่าน่าสนใจนะ
ครับ
มาดูคำพูดของเขาสั้นๆแต่ว่ามันก็สะท้อนมาถึงปัจจุบันนะ
อืม
ถังไทจงบอกว่าข้าก็คือถังไทจงนะข้าเห็นว่าการปกครองประเทศคล้ายปลูกต้นไม้นั่นแหละ
ครับ
ถ้ารากอย่างลึกมั่นคงกิ่งใบย่อมดกหนาเขียวชอุ่ม
อืม ครับ
หากจักรพรรดิอยู่อย่างสงบสมถะเราประสบนิกรย่อมสามารถประกอบสัมมาอาชีพอย่างมีความสุขโอ้
อืม
มันก็สั้นแต่คิดให้ดีนะลึกนะ
ครับ ครับ
พระพุทธเจ้าก็ดีเวลาจะเทศโปรดเวไนยสัตว์หรืออะไรกันทั้งหลายเนี่ยท่านก็จะเอาตัวอย่างใกล้ๆตัวเนี่ยมายกสาธกยกเป็นอุปมาอุปไมยและถึงจะอธิบายความเพราะจริงๆที่เราอยู่กันทุกวันนี้ไม่ว่าการปกครองมาตราหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม ครับ
มันก็มาจากธรรมชาติจริงป่ะ
ใช่ครับ
ธรรมชาติเท่านั้นแหละทีนี้การปกครองประเทศคล้ายปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้นี่ศรีชัยจะเอาต้นใหญ่ต้นเล็กล่ะ
อื
ถ้าต้นเล็กมันก็อย่างถั่วงอกที่อาจารย์เคยขายมาตอนเด็กๆ3
ม อืมครับ
วันก็ได้กินแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้นข้าวก็อาจจะเป็นเดือนหน่อยแล้วต้นมะม่วงนี่ก็เป็นปีหน่อยถ้าเกิดว่าเป็นต้นโศกต้นสักต้นรักเต็งรังใหญ่หน่อยราคาแพงมันก็เป็นสิบสิบปี
ครับ
หรือพยูงอะไรเงี้ยใช่ไหม
ครับ
เป็นสิบสิบปีเพราะฉะนั้นถังเจจงก็บอกการปกครองประเทศคล้ายปลูกต้นไม้ ถ้ารากอย่างลึกมั่นคงเห็นไหม ขยับไปอีกนิดนะรากอย่างลึกมั่นคงหมายความว่าไงหมายความว่า
อืม
ต้นไม้เนี่ยมันจะอยู่ยงคงกระพันไม่ใช่ว่า เอาไปปลูกวันเดียวแล้วเช้าขึ้นจะมารอผลเลยไม่ได้มันต้องใช้เวลา
อืม ครับ
ทำไมใช้เวลาเพราะว่าต้นไม้ยิ่งใหญ่รากต้องลึกไหมลึก
ต้องลึกนะครับใช่ครับ
ถ้าไม่ลึกลมมามันก็ไปหมดสิ
อืมครับ
และไม่ใช่ลึกธรรมดานะรากแก้วเนี่ยลึกแต่รากฝอยรากแขนงมันก็ต้องช่วยทางซ้ายทางขวา เพื่อไม่ให้ต้นไม้มันโอนเอ็นจริงไม่จริง
อืม ใช่ครับ
เห็นหรือยัง
ครับ
เพราะฉะนั้นการปกครองประเทศคล้ายปลูกต้นไม้ถ้ารากอย่างลึกมั่นคง ก็หมายความว่าการปกครองประเทศเนี่ยรากอะไรล่ะรากของสังคมคืออะไรศรีชัยคือวัฒนธรรมคือประเพณีนี่รากเหง้าของสังคมจริงไม่จริง
อืม อืม ใช่ครับ
หรือประวัติศาสตร์อันยาวนานของเรามาตั้งแต่สมัยนู่นพ่อขุนรามพระนเรศวรพระนารายณ์พระเจ้าตากอะไรไล่ลงมาเรื่อยจนราชวงศ์จักรี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10จนถึงปัจจุบันเนี่ยรากอย่างลึกมั่นคงคือศิลปะวัฒนธรรมประเพณีแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ประเทศเราก็คือเป็นประเทศเราประเทศฝรั่งเขาก็เป็นฝรั่งฝรั่งก็ต้องกินอะไรกินทอดทอดปิ้งปิ้งย่างย่างจริงไหมเพราะเขาหนาว
อืมครับ
ไอ้ประเทศเราเนี่ยก็ลาบน้ำตกส้มตำเพราะบ้านเรามันเมืองร้อนใช่ไหม
อืมครับ
เนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้ววัฒนธรรมประเพณีฝรั่งไหว้ไม่เป็นจับมือ
อืมครับ
เดี๋ยวนี้จับมือก็ลำบากมือมันล้างหรือเปล่าก็ไม่รู้จับมือ
<laughs> ครับ
แต่ของเราอะพนมมือ
อืม
ไอ้พนมมือก็มีความหมายอีกนะเคยฟังทางศิลปะวัฒนธรรมเขามาพูดตอนสมัยเป็นนักเรียนร้อย
อืม ครับ
มันเหมือนดอกบัวไงเวลาเราพนมมือเห็นไหม
ครับ
ดอกบัวหมายความว่าไงอ่ะพระพุทธเจ้าท่านก็เปรียบเทียบไปแล้วมันไม่ติดน้ำมันไม่ติดกิเลสตัณหาอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมเราของเรามีความหมายล้ำลึกแม้กระทั่งไหว้ครูเงี้ยใช่ไหมเคยไหว้ครูไหมล่ะตอนเป็นนักเรียนอ่ะ
อื ม ครับ ครับ ครับเคยครับอาจารย์
เดี๋ยวนี้มีดอกอะไรดอกกุหลาบดอกเข็มอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืมครับ
สมัยก่อนเนี่ยมันมีข้าวตอกดอกมะเขือแล้วก็หญ้าแพรกเห็นไหมมันมีความหมายไงหญ้าแพรกก็คือมันไม่คัน
ครับ
แล้วก็มันขยายพันธุ์ง่ายข้าวตอกนี่ก็คือครูต้องตอกอ่ะคือต้องเคี่ยวไง
อืม อืมครับ
จนในเมล็ดเล็กๆมันพองออกมามีความรู้ความสามารถนะใช่ไหม
ครับ
ดอกมะเขือนี่อ่อนน้อมถ่อมตนเห็นหรือยัง
อืมครับใช่ครับ
นี่รากเหง้าของสังคมอยู่ตรงนี้ไง แล้วนักเรียนจะรู้เปล่าเราไม่รู้นะครูต้องอธิบายฟัง
อืม ครับ
ดอกไม้ประเภทเดียวในโลกนี้คือดอกมะเขือ พอ
อืม
ออกมาเนี่ยมันก็โค้งหาดินเลยอ่ะใช่ไหม
อืมครับ
คืออ่อนน้อมถ่อมตนไงเป็นด็อกเตอร์ด็อกแต้อะไรก็แล้วแต่จะต้องอ่อนน้อมถ่อมตนต้องเคารพครูบาอาจารย์พ่อแม่ผู้มีพระคุณ
อืม
เห็นหรือยัง
ครับ
ปลูกต้นไม้รากอย่างลึกมั่นคงเห็นไหมการปกครองประเทศถ้าศิลปะวัฒนธรรมมันลึกลงไปแล้วก็ไม่ต้องมาเสียเงินเสียทองซื้อเสียงกันหรอกเพราะมันก็จะเลือกด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบของมันเองใช่ไหม
อืม ครับใช่ครับ
ต่อไปถังไทจงยังบอกกิ่งใบย่อมดกเขียวชอุ่มเห็นไหมรากมันอย่างลึกกิ่งใบมันก็ดกหนาผลหมากก็อะไรมันก็ออกมาตามฤดูกาลแล้วทำไมมันต้องใช้เวลาเพราะว่ามันต้องลึกเพื่อกันลมกันแดดกันฝนตกอ่ะเรายังวิ่งหนีเลยแต่ต้นไม้มันวิ่งไม่ได้ไงใช่ไหม
อืมครับใช่ครับ
สังเกตไหมต้นโพต้นไทรอ่ะเวลาลูกโพลูกไทรมันร่วงมาเนี่ยไม่ขึ้นหรอกอยู่ใต้ต้นอ่ะ
ครับ
แต่ไปขึ้นตอนไหนตอนที่นกมันกินแล้วก็ไปอึไว้ตามบนยอดพระปราง
อ๋อ
<laughs> ยอดโบสถ์อ่ะจริงว่า
<chuckles> ใช่ครับ
ตราบใดที่มันยังอยู่นี่ไอตัวแม่มันก็กินไออาหารหมดอ่ะข้างล่างอ่ะ
อืม
มันไม่ขึ้นนะนี่คือให้มันไปเติบโตที่อื่น
ครับ
อย่ามาเติบโตในร่มเงาของพ่อแม่อะไรเงี้ย
อืมครับ
กิ่งใบย่อมดกหนาเขียวชอุ่มเห็นไหมล่ะเขาปกครองประเทศเขาเปรียบต้นไม้ต้นเดียวถ้าเรามองให้ทะลุปูโป่งมันก็เข้าใจอ่ะใช่ไหม
อืม ครับใช่ครับ
นอกจากจะเราไม่ค่อยสนใจอะไรทั้งสิ้นต่อไปเขาบอกหากจักรพรรดินะฮ่องเต้แหละ
ครับ
อยู่อย่างสงบสมถะเราประสบนิกรย่อมสามารถประกอบสัมมาอาชีพอย่างมีความสุขเห็นไหม
อืม
บ้านเราก็เปรียบเทียบถึงนักปกครองผู้บริหารบ้านเมืองนายกรัฐมนตรีว่าการอะไรหรือว่านายอำเภอผู้ว่าเนี่ย
ครับ
พวกผู้บริหารเนี่ยต้องอยู่อย่างสมถะเพราะถ้าไม่สมถะเงินมันไม่พอใช้
อื
พอเงินไม่พอใช้มันก็ไปเอาของหลวง
ม ครับ
มันก็ตกนรกลึกเลยนะของหลวงเนี่ยลึกเลยนะ
ครับอือฮึ
ยกเว้นของเมียหลวงไม่เป็นไรถ้าของหลวงเนี่ย
<chuckles>
ลึกเลยใช่ไหม
ครับใช่ครับ
เราประสบนิกรย่อมสามารถประกอบสัมมาอาชีพอย่างมีความสุขเห็นหรือยัง
ครับ
โลกนี้ถ้ามันไม่เบียดเบียนกันหรืออะไรต่างเนี่ยมีคนรวยก็แบ่งปันให้คนจนคนจนก็ขยันขึ้นมาเนี่ยบ้านเมืองมันก็สงบร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยมันก็อยู่ที่จักรพรรดิสมัยคนจีนมันไม่มีนักการเมืองนักปกครองอะไรเนี่ยใช่ไหม
อืม ครับ
สมบูรณาญาสิทธิราชก็เหมือนของเราในสมัยราชวงศ์จักรีต้นๆพอมาปลายๆก็เอามาอยากจะเหมือนกับฝรั่งมังค่าเขาพอทำแล้วมันก็ไม่เหมือนไงเพราะวัฒนธรรมฝรั่งกับเราไงมันก็ไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
แต่ฝรั่งเขาอยู่เขาเครียดใช่ไหมบ้านเขาพอมาอยู่เมืองไทยไปไง happy เลยมีความสุข
อืมใช่ครับ
แล้วก็รักเมืองไทยมากไม่อยากไปอาหารการกินก็สมบูรณ์อะไรต่างๆใช่ไหม
<chuckles> ครับใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหมแค่ประโยคเดียวเราก็เอามาสาธยายเล่าสู่กันฟังนี่ก็ เป็นวรรคแรก
ครับ
อีกสักวรรคหนึ่งถังไทจงก็บอกว่าข้าพเจ้าพบว่าจักรพรรดิที่ปราชัยเพราะยะโสโอหังเห็นไหมยัง
อืมครับ
เพราะยะโสโอหังเพราะอะไรเอาก็ดูได้เลยอาจารย์เคยเรียบเรียงหนังสือไว้เล่มเนี่ยเรื่องบทเรียนความรุ่งเรืองแล้วก็ล่มสลายของแผ่นดินเนี่ยมันไปตรงกับรู้จักขงเบ้งใช่ไหม
ครับรู้จักครับ
ขงเบ้งเขาพูดให้อาเต้าฟังอาเต้าก็คือลูกละปีอ่ะเขาบอกต้นราชวงศ์ฮั่นใช้คนดีบ้านเมืองจึงสงบร่มเย็นเป็นสุข ปลายราชวงศ์ฮั่นใช้คนเลวบ้านเมืองจึงล่มสลาย
อืม
ชัดไหม
อืมครับใช่ครับ
มันจะสมัยไหนคำพูดของขงเบ้งเนี่ยมันจริงตลอดไง
อืม
นี่แล้วถังไทจงก็มาย้ำเข้าไปอีกถังไทจงนี่หลังขงเบ้งหลายปี
ครับ
ข้าพเจ้าพบว่าจักรพรรดิที่ปราชัยเพราะยะโสโอหังนับแต่โบราณกาลมีจำนวนไม่น้อยเลยเห็นหรือยัง
ครับ
จะเอาฉินซีหรือจะเอาก่อนถังไทจงเนี่ยก็เหมือนกันราชวงศ์แต่ละราชวงศ์เมื่อก่อนนะถ้าโหดเหี้ยมมันหามก็ไปเร็ว แต่ถ้าเกิดว่าเรียกว่าดูแลไม่ยะโสโอหังดูแลประสบนิกรเหมือนกับลูกกับเต้าเราก็เหมือนของเราอะเราถึงเรียกในหลวงว่าพ่อหลวงไง
อืม ครับ
แม่ของแผ่นดินพ่อของแผ่นดินนี่แหละเนี่ยบ้านเราสงบร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยก็ดีแล้วนะทุกวันนี้ก็ยังโอเคอยู่ไม่มีปัญหาเห็นไหม
อืมครับ
ที่ป่าชัยพระยะโสนับแต่โบราณกาลมีจำนวนไม่น้อยไปไล่ดูสิ
<chuckles>
มหาราชมีกี่องค์แล้วจักรพรรดิจีนมีเป็นร้อยอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่วนมากมาก็ไปบ้านไกลเวลาน้อยไงมาถึงว่าปั๊บปั๊บปั๊บไป <laughs> ที่ไกลไม่ต้องไปพูดถึงยุคใกล้แค่จักรพรรดิจิ้นอูตี้
<chuckles> ครับ
พิชิตง่อกกจิ้นอูตี้ใครอาจจะไม่รู้นะ
อืม ครับ
ก็สุมาเอียนไง
ครับ
ลูกหลานสุมาเอียนก็จะมีลูกสองคน
ครับ
แล้วก็จะมีไอ้สุมาเอียนเนี่ยหลานพอหลานเนี่ยไอ้พ่อแม่เล่นกันซะงอมพระรามแล้วไอ้หลานเกิดมาก็แบบเหมือนอาเต้าเกิดมาก็เป็นฮ่องเต้อาเต้าเห็นไหม
อืม <chuckles> อืมใช่ครับ
เราปีลบแทบตาย <laughs> นะไอ้สุมาเอียนนี่ก็มาปุ๊บนะพิชิตง่อกกแล้วก็เป็นไงก็ปุ้มป่วยอะไรต่ออะไร
<chuckles> รวมแผ่นดินได้อืมครับ
มันเป็นอย่างนี้ตลอดถ้าใครไปอ่านประวัติศาสตร์จีนเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะเพราะว่าเขามีบันทึก
ครับ
แล้วอาจารย์ก็สนใจแล้วก็สงสัยว่ามันเป็นเพราะอะไรอ๋อมันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันเหมือนกับที่ผู้เจ้าท่านเปรียบเทียบอ่ะผู้นำเนี่ยมันก็เหมือนวัวที่เวลาข้ามฟากอ่ะอินเดียมันจะมีคลองเยอะใช่ไหมแล้วก็จะเลี้ยงวัวเยอะทีนี้ไอ้วัวผู้นำเนี่ยถ้ามันไปตรงไอ้ลูกวัวมันก็ไม่ตายลูกน้องก็ไม่ตายไง
ครับ ครับ
ไปตรงก็คือหมายถึงไม่คดเคี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมาแต่ถ้าไอ้วัวผู้นำมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาไปไงมันก็เหนื่อยไง
เหนื่อยใช่ครับ
แล้วก็ไอ้ลูกน้องก็ตายไปครึ่งครึ่งอ่ะ
<chuckles> ครับ
เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบไว้นะ
ครับ
มนุษย์ก็เหมือนกันถ้าใครถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้นำแล้วตรงไปตรงมาลูกน้องก็จะสงบร่มเย็นเป็นสุขแต่ถ้าลูกพี่คดไปคดมาลูกน้องก็จะเดี้ยง ถ้าพูดภาษาง่ายๆใช่ไหม
อืม ครับ
เนี่ยเขาเปรียบเทียบไอ้สุมาเอียนเนี่ยก็คือรวมกันได้แต่ก็อยู่ไม่นานสุยเหวินตี้เนี่ย สุยเหวินตี้นี่ก็ก่อนราชวงศ์ถังนี่แหละรู้สึกจะมีกษัตริย์สององค์นั่นเอง
ครับ
หยางตี้สุยเหวินตี้แล้วก็เรียบร้อยเพราะโหดไงไอ้ที่จบเนี่ยกษัตริย์จีนแทบทุกหรือทั้งโลกเลยนะ
อืม ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมโหดเหี้ยมมันฮะประชาชนอยู่ไม่ได้
ครับ
อาศรีชัยชอบแม่เจ้านายมาเช้าชี้หน้าด่า อะไรตรงนู้นแล้วก็ตบซ้ายเตะตีด้วยเข่าเขย่าด้วยศอกผัวเมียมันก็อยู่ไม่ได้
<chuckles> ก็ ก็ไม่ไหวนะครับ
มนุษย์มันไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานสัตว์เดรัจฉานมันก็ไม่ชอบนะ
ครับ
ช้างม้าวัวควายที่ไปตีมันตีอะไรมันไม่ชอบแต่ว่ามันพูดไม่ได้มันได้แต่เห่าไงหมาได้แต่เห่าช้างก็ได้แต่ร้องแต่ว่าช้างทีว่าเหยียบคนตายมาเยอะแยะแล้วใช่ไหม
ครับ
เพราะปกติสัตว์เดรัจฉานถ้าเราดูให้ดีอ่ะมันเดรัจฉานไปทางขวางจริงเพราะธรรมชาติมันเกิดมาไม่ว่าช้างม้าวัวควายมันก็ไปทางขวางของมันอยู่แล้ว
ครับ
แต่ไอ้มนุษย์ที่คิดทางขวางนี่มันขวางโลกเนี่ยมันก็น่าจะเข้าตะแลงแกงไปนานแล้วใช่ไหม
ครับ
สุยหวนตี้บำราบแคว้นเฉินได้เรียบร้อยก็ยโสโอหังหลงละเลงลืมตนฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเราก็ราชบริพารไม่กล้าถวายบ้านเมืองจึงนับวันเสื่อมลงแผ่นดินก็ปั่นป่วนวุ่นวายแล้วก็ล่มสลาย
อืมๆครับ
ชัดหรือยัง พวกนี้มันเป็นวงจรของมันไงเราไม่ต้องเอาอะไรเอาการปกครองท้องถิ่นเราก็ได้ถ้าเกิดผู้นำไอ้พวกนี้มันโหดเหี้ยมมันฮาโกงกินคอร์รัปชันบ่อยๆมันก็อยู่ไม่ได้นานและพวกนี้เนี่ยคิดผิดนะพี่ชัย
ครับ
อาจารย์บอกคิดผิดเพราะอะไรก็เพราะว่าจริงๆนะโลกเราเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นกันทุกวันเนี้ยมันเป็นของสมมุตินะ
อืมครับ
แต่ถ้าเราทำดีเนี่ยบุญกุศลมันก็ติดตัวเราไปแล้วทำชั่วแม้จะไม่มีใครจับได้แหมข้าราชการบริบาลเยอะแยะไปอ่ะใครจะไปจับไอ้พวกมารพวกนี้ได้หมดอ่ะจริงป่ะ
<chuckles> ใช่ครับ
ก็ดูดิเดี๋ยวนี้มันเต็มหมดทั้งทุนเทาจีนเทาอะไรไทยเทาแล้วก็
อืม <chuckles>
ยาบ้ายามายาขยันไอ้คอลเซ็นเตอร์อะไรเนี่ยมันเกิดขึ้น พวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้คิดถึงตายไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบอกว่าไม่เป็นไรตายเดี๋ยวค่อยพูดกันคิดอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มนะพระพุทธเจ้าบอกไม่คุ้มไปตกนรกตั้งกี่ขุมเนี่ย8ขุมใหญ่เป็นพันๆขุมนะ
ครับ
หรือบางทีวนอยู่นั่นแหละพอนรกเสร็จไปเกิดเป็นเปรตจากเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นไก่ให้เขามาเชือดเอาหมูมาทำคากิกินอะไรเงี้ย
<chuckles> ครับ
กว่าจะกลับมาเกิดเป็นคนเนี่ยไม่เกิดเป็นคนก็เป็นคนชั้นเลวอีกนะ
อืมครับ
แล้วมากินเหล้าเมายาแล้วก็ขับรถชนคนตายแล้วก็ตายโลกแล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ยนี่ก็คือเป็นชีวิตจริงๆนะถ้าเราศึกษาพุทธศาสนาเอาประวัติอะไรต่างๆเนี่ยมาบวกลบคูณหารแล้วก็เขาเรียกว่าย่อยให้ดีเนี่ยเราก็จะไม่กล้าทำบาปแม้แต่นิดเดียวเลยก็ไม่ได้ขอร้องอะไรมากหรอกสังคมไทยเอาศีลห้าพอแล้ว
ครับ
<laughs> โอ้ศีลห้าดิถ้ารักษาดีๆดิเงินกลับคืนท้องพระคลังคนจะไม่เข้าคุกเลยนะ
ครับ
เอาฆ่าสัตว์เดี๋ยวนี้ก็ฆ่าคนคุกมาแล้ว
ครับ
ลักทรัพย์ไปไงนะมือตามัวปล้นกันไปปล้นกันมาโกงกันไปโกงกันมาก็เข้าคุกไหม
ใช่ครับ
อันที่สามนะผิดลูกเมียเขาอันนี้ไม่ได้เข้าคุกแล้วตาย
<chuckles>
<laughs> ตายกันโอ้โหทั้งผัวทั้งเมียทั้งกิ๊กทั้งอะไรเลยบางทีฆ่ากัน3 ศพ 4 ศพเห็นไหมล่ะ
ใช่ครับ
ก็วูบเดียวไง ที่หลวงพ่อปัญญาบอกบ้าวูบเดียวอะ
อืม <chuckles>
จำได้ไหมหลวงพ่อปัญญาก่อนไปฟังทุกอาทิตย์อะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเมืองสงบร่มเย็นเป็นสุขอะเนี่ยผู้นำต้องอย่า
ครับ
โอหัง แล้วก็
อืม
ผู้ปกครองเนี่ยมันมาจากคำว่าปกป้องครองก็ครองจิตครองใจเขาให้สงบร่มเย็นเป็นสุข
อืม ครับ
ถ้าทำได้อย่างนี้แล้วก็คนก็จะศรัทธาเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็จะได้ไม่ต้องใช้เงินใช่ไหม
อืมครับใช่ครับ
ต่อให้ใช้เงินมามันก็ไปแป๊บเดียวเพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากความรู้ความสามารถหรือว่าศรัทธาโดยแท้จริง
อืม ครับ
เพราะเนี่ยนี่ก็เป็นอีกวรรคหนึ่งที่ศรีชัยว่าทันสมัยไหมเล่า
ครับใช่ครับอาจารย์ครับอืม
อีกวรรคหนึ่งยิ่งทันสมัยใหญ่เลย
อืมครับ
ถังไทจงบอกว่าอยากรู้ข้อบกพร่องต้องอาศัยขุนนางตงฉินตงฉินคือซื่อตรง
อืม ครับ
ต้นยุคเจินกวนเนี่ยเจินกวนก็คือของถังไทจงนี่แหละถังไทจงฮ่องเต้เคยตัดแก่เหล่าเสนามาตย์ว่าคนเราหากต้องการดูใบหน้าของตนให้ชัดอ้าวจะดูอะไรอ่ะศรีชัยต้องการดูใบหน้าตัวเองให้ชัดให้ดูอะไร
ดูกระจกนะครับอาจารย์
สมัยก่อนเขาเรียกว่าจะต้องอาศัยคันช่องทองเหลืองว่ายังไม่มีกระจกนะทองเหลืองเห็นหรือยัง
ครับ ครับ
ทำให้ใสๆเลยนะจะได้เห็นหน้าตัวเองเจ้าเหนือหัวหากต้องการรู้ข้อบกพร่องของตนเองเห็นไหม
ครับ
ไม่มีนักการเมืองเนี่ยก็มีเจ้าเหนือหัวคือฮ่องเต้นั่นแหละ
อืมครับ
หากต้องการรู้ข้อบกพร่องของตนเองจะต้องอาศัยขุนนางตงฉินคือซื่อตรงไง
ครับ
ส่วนไอ้ขุนนางที่กังฉินมันก็จะบอกว่าถูกครับพี่ดีครับผมเหมาะสมครับท่านเชื่อได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ครับอืม
ไอ้พวกนี้พาลงนรกแล้วลงเนี่ยมันไม่ลงกับเรานะพวกเราลงเองนะไม่หมายว่าผู้นำมาลงเพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจอ่ะ
<chuckles> อืม
เพราะฉะนั้นข้อมูลจะต้องถูกต้องตามทำนองครองธรรมถ้าข้อมูลไม่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมตัดสินใจยังไงมันก็ผิดใช่ไหมศรีชัย
อืมใช่ครับ
เจ้าเหนือหัวต้องการรู้ข้อบกพร่องตนเองต้องอาศัยขุนนางตงฉินจักรพรรดิหากหลงตนว่าคือผู้ปราชญ์ผู้ปรีชาส่วนขุนนางก็ไม่สามารถช่วยองค์เหนือหัวแก้ไขข้อบกพร่องประเทศชาติจะไม่ล่มสลายปราชัยละหรือมันสั้นแต่ว่าอาจารย์ไม่รู้จะพูดยังไงมันต้องอธิบายต้องแบบแต่ก็ถ้าคนบางคนเขาก็ไม่ต้องอธิบายเขาเข้าใจเลย
ครับ
แต่มันจะมีสักกี่คนที่พอพูดไปแล้วเข้าใจเลยเขานี่เราก็คัดมาจากศิลปะการปกครองของถังไทจงเขา
อืม ครับ
ในยุคเจินกวนเจินกวนก็คือในยุคของถังไทจงก็ตั้งชื่อเป็นยุคเจินกวน
อืม ครับ
เห็นไหมว่าต้องปรึกษาเพราะฉะนั้นไอ้คนที่ให้คำปรึกษาเนี่ยมันต้องเห็นแก่บ้านเมืองถ้ามึงให้ปรึกษาผิดเนี่ย ตายเลยนะใช่ไหม
อืม ครับ ใช่ครับ
เหมือนตอนที่โจโฉลงใต้อะไปปราบซุนกวนอะใช่ไหม
อืมครับ
ให้ข้อมูลผิดเสร็จเลยแต่ว่าไอ้ฝ่ายเสเขาก็ให้ถูกแต่โจโฉดันไม่เชื่อเองไง
<chuckles> ครับ
ว่าลมมันจะตีกลับอ่ะแล้วตัวเองอ่ะขุนพลเยอะจริงแต่เป็นขุนพลที่ว่ายน้ำไม่เป็นไง
อืมๆใช่ครับใช่ครับ ไม่ใช่ทหารเรือ <chuckles>
เอาคนป่าไปลงเรือว่าเมาดิไปเจอไอ้บังทองให้ร้อยห่วงโซ่เข้าไปอีกซวยเลย
เมาเรือใช่ครับ อืมใช่ครับ
ทำไมอาจารย์ไม่เข้าใจทำไมโจโฉไม่คิดเนี่ยมึงจะตายเป็นคณะเลยเพราะห่วงโซ่มันก็ติดกันในเรือมันก็ติดมันก็เผาง่ายเสร็จขงเบ้งดิใช่ไหม
อืม อาจจะเป็นช่วงนั้นเพราะความมั่นใจไหมครับอาจารย์เพราะว่าชนะศึกมาเยอะมากและกองทัพใหญ่โต่นะครับอาจารย์ลำพองลำพองนะครับ
ใช่ ใช ใช่ใช่ ใช่และจิวยี่แทนที่จะไปรบกับโจโฉด้านไปไล่ฆ่าขงเบ้งซะอย่างนั้น
นั่นน่ะสิครับ ทำลายมิตรกันเองนะครับ <chuckles> อืมใช่ครับ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นโลโซบอกว่าจะไปฆ่าทำไมขงเบ้งเอาโจโฉก่อน
อืมอืมครับ
ไอจีวี่เลยตายก่อนกำหนด
<chuckles>
พวกรู้มากก็ตายก่อนกำหนดไอ้บังทองนี่ก็ตายก่อนกำหนด
<chuckles> อืมใช่ครับ
ใช่ไหม ก็อิจฉาก็ขงเบ้งอ่ะเพราะฉะนั้นคนเก่งๆอ่ะอย่าไปอยู่ร่วมกันมากไม่ได้
อืม
เอาตัวสองตัวพอแล้วถ้าหลายตัวเลยมันตีกัน
<chuckles> อาใช่ครับ
จริงๆนะโจโฉคนเก่งเยอะนะ
ใช่ครับอาจารย์
โอ้นี่ถ้าเยอะแยะโจโฉว่าเดินไปไหนซ้ายขวาหน้าหลังนะเขาปรึกษาตลอดนะ
อืมครับ
เล่าปี่ก็มีขงเบ้งอยู่คนเดียวสมัยก่อนก็มีแต่ว่าไม่เก่งแต่ตอนหลังก็ไม่เชื่อขงเบ้งไงขงเบ้งบอกว่ากวนอูตายเนี่ยมันเรื่องส่วนตัวอย่าเป็นเอาบ้านเมืองไปไม่เชื่อ
<chuckles> ครับ ครับ อืม
ก็เสร็จไง
พังกลับมาเลยนะครับอาจารย์พังหนักเลยนะครับ
คือคนเราเนี่ยมันจะต้องคิดหน้าคิดหลัง
อืม
คิดให้รอบคอบหน่อยคือจริงๆหนังไอ้เรื่องสามก๊กเนี่ยมันดีแต่ว่าไม่ใช่ว่าดูแล้วคบไม่ได้นะมันเอาข้อดีของเขามาใช้ในชีวิตได้นะ
ครับ อืมครับ
คุณจะซื่อสัตย์แบบกวนอูหรือจะซื่อสัตย์แบบจูล่งโจโฉนี่เขาก็บริหารดีคึกหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ถึงชอบของโจโฉไง
อืมครับ
เป็นอะไรเขาเรียกนายกตลอดกาลเนี่ย
มีศิลปะในการปกครองคนนะครับอาจารย์
ใช่เขาเก่งที่สุดนะถ้าดูแล้วเก่งที่สุดนะ
ครับ อืม
สุมาอี้เนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกเจ้าเล่ห์
เจ้าเล่ห์ใช่ครับ
สุมาอี้เจ้าเล่ห์
อืม
ก็คนจีนเขาบอกว่าจะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องหน้าด้านใจดำ
อืมครับ
คนจีนนะคนจีนเขาบอกว่าหน้าด้านใจดำ
ครับ
เขาเอามาจากไหนรู้ไหมสิริชัย
ครับอาจารย์
หน้าด้านเนี่ยก็คือเล่าปี่ไปรบไหนก็เอาเมืองเอาเมียเขามาอะไรเงี้ยหน้าด้าน
อืมครับ
ใจดำก็โจโฉไง
อ๋อครับ
ฆ่าหมดแปะเฉียไอ้คนมาเข้าเวรเข้ายามก็ฆ่านั้นจะฆ่าก็ฆ่าไอ้แปะเฉียนี่ญาติกันแท้ๆเลยกลัวจะรู้ก็ฆ่าทั้งตระกูลทั้งอะไรเขาจะต้มไก่ให้กินอะไรต่ออะไรซื้อเหล้าให้กินก็ฆ่าแปะเฉีย
อ๋อ อืม ครับ
หน้าด้านเนี่ยก็คือเล่าปี่ใจดำก็คือโจโฉแต่ถ้าเอาหน้าด้านบวกใจดำก็คือใครรู้ไหมสุมาอี้ไง
อืม ครับ อ๋อ ครับ
อันนี้เขาพูดจริงเขาเขียนนะแต่เรามาดูในสามก๊กก็ก็จริงของเขานะ
ครับ
สามก๊กมันมีเป็นเพชรไงเป็นมุมแล้วจะมองยังไงอ่ะใช่ไหม
อืมใช่ครับ
เราเอามาใช้ในการบริหารงานอะไรต่างๆเนี่ยหมดแหละดูที่ว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยใช้คนยังไงคงเบ้งก็พลาดนะ
อืมครับ ครับ
พลาดจนตัวตายตอนหลังอ่ะที่ไปใช้ไอ้ม้าเจ๊กอ่ะ
อืม ใช่ครับม้าเจ๊กก็ไม่เชื่อฟัง <chuckles>
แล้วปีเขา ก็มองมาไกลนะ
ครับ
มองก่อนตายอ่ะเขาบอกว่าขงเบ้งว่าทำการใหญ่อย่าใช้ม้าเจ๊กปากรู้มากกว่าใจ
อื ม อืมครับ
บ้านเมืองเรามีไหมล่ะปากรู้มากกว่าใจเพียบ
<chuckles>
<laughs> รู้ดีทุกอย่างให้เป็นจะทำอะไรไม่ได้
อืม อืมครับ
ม้าเจ๊กปากรู้มากกว่าใจทำงานใหญ่อย่าใช้ม้าเจ๊กนี่เล่าปี่เขาเตือนขงเบ้ง
อื ม ครับ
ขงเบ้งก็ไม่เชื่อดันไปใช้ม้าเจ๊กไปสู้กับสุมาอี้มันจะสู้ได้ยังไง
อื มครับ
ที่เขาเกเตงอ่ะ
ใช่ครับ
อ้าวพอแพ้กลับมาก็จะประหารก่อนประหารก็ร้องไห้คนก็นึกว่าเสียดายม้าเจ๊กไม่ใช่ไม่ได้เสียดาย
อืม <chuckles> ครับ
เสียดายว่าเล่าปี่เตือนแล้วไม่เชื่อ
อืม
ทำงานใหญ่อย่าใช้ม้าเจ๊กมา
ครับ
ก็เห็นกันอยู่นะก็เอาไปคิดกันว่าใครเป็นม้าเจ๊กใครเป็นขงเบ้งใครเป็นเล่าปี่เล่าขลุ่ยก็อันนี้มันเป็นวรรณกรรมที่มันต้องดีอ่ะไม่งั้นมันมาอยู่เป็นพันๆปีไม่ได้หรอก
อืม <chuckles> อืม ใช่ครับอาจารย์ครับ
หลอก้นจงเขาเขียนมานะพอสมควรแหละใช่ไหม
อืมใช่ครับครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของถังไทจงเอามาฝากกันนะพี่ชัย
ครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับที่นำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับขอบพระคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ
ครับดีครับ
ครับสวัสดีครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับและคุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรายการย้อนหลังกันได้ทาง YouTube Rtarf Podcast นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอ ประจำปี 2569 จำนวน 550 อัตรา สมัครได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 ถึง 25 มกราคม 2569 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th โอกาสบรรจุเป็นนายทหารประทวน สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยมาถึงแล้ว นี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญ สู่เส้นทางทหารอาชีพ